สบายดีทุกคนเนาะ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้น้องชมพู่ก็มาเกี่ยวข้าวนาน้องลีนาเนาะทุกคน
โดย
ตอนนี้น้องชมพู่กับน้องลีนากำลังสิกินข้าวเที่ยงได้ได้ส้มหมู
สมอ
แกะเบิ่งด้วย <laughs> สิสำเลยแกะส้มหมูเบิ่งกันทุกคน
อ่าคือวัดเขาแท้
ป้าตัวห่อบักใหญ่
หนอมว่าใหญ่ๆทุกคนเลย ใส่
อ้าว ยังมีเห็ดแต่ทุกคนหมู ห่อใหญ่ซื่อๆได้นี่เนาะ
อ่าคักอะไรทุกคนเนาะ
อื ม
เข้ามางามพูนะเดี๋ยวเด้อนี่ไปเจาะเดี๋ยวเดี๋ยวแกโฮมกันป้าทุกคน ทุกคนมึงห่อ เจ็บคอทุกคนได้หากาส่วงเอ่อจะเว้าได้ตอนเทงไงทุกคนเลยป้าตัวนี้ยังกินน้อยชมพูเลยมันยอมเลยกินได้นะ
ลงมือก็ได้ทุกคน ชิมมาก่อนป้ามาเพชรกับเพชรกระดอกกระเดแท้ๆนี่นะ
ป้าน เจ๊เลยเด็กส้มเลย
อืมแซ่บ
เจ๊บอกน้องเจียว
แซ่บมันด่า
ชิมไหมก่อน
คือสมเนาะ
ส้ม
อืม
สีบ่
ไม่รู้
มันเป็นยังไงอืม
ใช่เอ็นเนาะ
ส้มมันก็เปรี้ยวหนักน่ะบอก
เจอมันด่ากันเนาะ
เอากระสม
ไม่รู้
เราเราใส่ตู้เย็นกับสม
ยันบูดนะทุกคนเจมเองดาให้เขาไปซื้อมา
ต้องไปในไหนบ่
มันจะมันหอนเสื้อตู้เย็น
มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันใบตอง
แล้วบอสมุน
ว่าสิกินแซ่บๆอ่ะ บูดซ้ำ
มึงต้องไปในนี้มั้ง
คือส้มเองแหละอันนี้ต้มเครื่องใน ไปซื้อเอาเข้าไปซื้ออยู่ในบ้านพุ่นละทุกคน อยู่นาหากเงินมาแต่เกี่ยวข้าวพวกนะน้องลีนาเพิ่นก็มีเรื่องสบาย เสียงเพิ่นไม่มี ชิมใหม่กูเลย
ขึ้นใหม่
ส้มแม่
ขึ้นใหม่กับส้มเจียมหลายให้ส้ม เนาะก็มันเสียเองอะ มันเป็นอะไรวะ
มันเฉะดอก
ที่เมื่อหมาเกี่ยว ทุกคนก็ซื้อมามันเสียแล้ว ที่มันขึ้นแบบเมื่อกี้อะมันเสีย
ส้มแซ่บๆนะทุกคน จังโพดจังน้อยมันแซ่บ <laughs> กินแบบมันยมบ่
กิน ทำปะ มันจะมันกามเลย กามเลย ใช่ปะ วันที่ตรงนี่แหละ เสียงค่ะแห้งๆทุกคนเลย
ลมเย็นๆทุกคนเลยอยู่นา บรรยากาศดี ขมนม
ไม่ต้องคนหลายเลย ไม่ต้องคนหลาย เดี๋ยวมาเลย เตะเลย ยังมัดได้สองแขนนี่แหละ มัดโซ่มาซ้ำนี่ทุกคน เบิ่งไปตอกในสี่ห่อเลย อีกอะไร
กินข้าวอิ่มกับ สิลงไปเกี่ยวข้าวต่อแล้วทุกคน เกี่ยวข้าวสามคน
เออ เขาไปเผลอขายบ่ เห็นบ่ ขึ้นบ่
ไม่ล่ะ
อืม เราขายกับมือวะ ขายกับมืออืม กลับพร้อมแล้ว
น้องลีนาเพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะทุกคน เพิ่นออกไปแล้ว
อืม
<laughs>
ไม่แบบกระแลมทุกคนเลย
เพิ่นกินกะแลม อืมเพิ่นเป็นจะแซ่บกว่า
เนาะ
ตัวนั้นเป็นในตะเวนนะ <laughs>
อืมแซ่บ ไปของหอเลยไป
อืม บูดซ้ำนะ น้องชมพู่กะไม่ได้ลงคลิปสามมื้อนะทุกคน ไม่มีเวลาอัดคลิปเลย หากะสิมีเวลาอัดคลิปมื้อนี้แหละทุกคน ได้มาหน้าน้องลีน่า มาถ่ายคลิปกับเพิ่น มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเลย ก็เลย ถ่ายคลิปเลยซะ ยัน เอฟ ซี คิดฮอด <laughs> เสียงลมวอยๆอยู่ทุกคน อิ่มแล้วทุกคนเอ้ย ใบตอง บัดนี้ก็ น้องชมพู่ก็อิ่มแล้วเนาะน้องลีน่าเพิ่นอิ่มก่อนไปโดดเลย คลิปนี้ก็ สิจดสิจบลงเท่านี้ทุกคน น้องก็มีถือ <laughs> คลิปนี้ก็สิได้จบลงเท่านี้ทุกคน ถ้ามักคลิปน้องชมพู่ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องชมพู่แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่เฮ็ดคลิปต่อๆไป